วัสดีครับน้องแก้ววันนี้มาทำอะไรครับ
มาต้มน้ำอุ่นค่ะเนี่ย
อ๋อทำไมได้กินน้ำอุ่นครับเนี่ย
อืมรู้สึกว่าเจ็บคอค่ะ
อืม เจ็บคอใช่ไหมครับโอ้นี่นะครับทุกค้น
โอ๊ย ไอเอ ยไอพี่กับฝรั่ง
นางเอกแก้วของเรานะครับกำลังต้มน้ำอุ่นครับโอ้ย
ต้มกระต้มลิ้นเบิดลูกสาวแม
มาดูน้องนะครับว่าจะต้มได้ไหม
่
เอ้า
กับแอดมินโด่งเดงนะครับ
ไอเดี๋ยวฝรั่งหมอแม่
โอ้บ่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 โอ้ย
โอ้ยมันมีมดมีอะไรไหมครับนี่ความสะอาดความปลอดภัยต้องมาก่อนเนาะเออ
คือว่าภาษายังเลยแอดมินโดงต้องเป็นแบบนี้นะทุกคน
เออใช่ไหมเออทานข้าวหรือยังครับเนี่ย
ทานแล้วค่ะ
โอ้โหได้อะไรกินครับ
แต่ก็ขอขั้วล่ะค่ะ
ข้าวครัวใช่ไหมครับ
เมน
มีเมนูอะไรครับเนี่ย ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะโอ้โห
อะไร มีอะไรมาให้แอดมินกิน
นี่นะครับ
ว่าอันนี้ตักไปตักอยู่ครัวมากินไง
นี่นะครับพี่ๆ
เอามาต้มลูก
เมนูนางเอกของเรา มาดูนางเอกของเรานะครับต้มน้ำร้อน
เปิดบอโอ๊ย
นี่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการเปิดฝาก่อน
ไอ้ก็ยังหนาแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็เทน้ำไปเลย
แก้วเสียบวะตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพไอ้นอนบ่ซึนจักมือเลยเด้
ครับ ทำไมครับ
เดี๋ยว
เป็นเพลียเป็นยามมันคืนบ่อยากนอน
มาทำอะไรอ่ะ
นั่นแหละครับเนาะทำอะไรมีพิรุธไหมครับ
มันชินไงหนูไม่ชินเหรอไปตั้งสามวัน
มีพิรุธ เพียนี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนาะมีพิรุธเนาะ
ไปทำอะไรมาลูก
ใช
ป่ลายฟ้าให้แบบหน่อยสักรอบหนึ่ง
โอ้
ไม่ได้
ย
เร็วๆดีจับจูดเลย
ไรอะไร
นะโอ้ย
เนาะ
เจ็บคอ
ทำไมนางเอกแก้วเจ็บคอครับได้ต้มน้ำร้อนกินครับเนี่ย
ไม่รู้
จับจูดมาส่งเลยเลยหนึ่งสอง
เนี่ยอะ
มันจะนอนตื่นก็อะไรตอนหลัง
ไม่ยังไม่เฟซเลยเนาะแต่ถ้ารีบซิกนะได้อยู่เนาะเอออย่าบังคับกันเนาะมันไม่ดี
ใช่ ยังไม่เลิก
ตีกูจะตีแอดมิน
นี่นะครับคนไทยด้วยกันรักกันได้รักกันเนาะ
พี่ไม่ใช่แอดมินเหรอคะ
ผมไม่ใช่แอดมิน
พี่เป็นขี้ขา
ไม่บอกไปอีกล่ะเนาะ
อืมเล่นละครเก่งนะครับเนี่ย
เมื่อนี้เพิ่นนัดไปอีหยังฮูบ่
พี่เป็นผู้ถูกกระทำอันนี้ไงงานอุบล
อืม
ฮะ
งานอุบลที่ไปร้องในเรือนจำไง
ไม่ใช่เนี่ยที่ว่าหัวหน้ามาร์คนัดบ่ายสอง
กันนันล่ะเขาสิซี่เจงเขาต้องเดินทางมาเลี้ยงนี่
เอานักร้องก็ไปด้วยเหรอ
เอาหมอลำเจอกันประมาณบ่ายสองนะครับ เดี๋ยวบอกสถานที่
พี่เตยพี่สิทธิ์พี่การ์ตูนไม่น้อยอยู่ลงครัว
เออเอ็นว่าเชื่อ
อืมแล้วพี่มาร์คก็ขี่รถไปโรงครัวเมื่อกี้
เอาเหรอ
รถถีบ
รถจักรยานนะ
เออใช่ไม่ได้โกหก
ไปบ่ กินเขาไปนี่แอดมินกินเขาไป
ผมกินแล้วครับ
เขากินแล้วเขากินผัดซีอิ๊ว
ไปบ่
ใช่อุ้ย
ผัดซีอิ๊วคืออยากกินผัดซีอิ๊ว
ประเด็นคืออย่างนี้นะทุกคน ผมนะโทรหาน้องตั้งแต่วันที่ผมยังไม่กลับกรุงเทพไอ้แก้วกลับมาก่อนผมกลับมาตาม กลับตามมา แก้วไอ้อยากกินผัดซีอิ๊วบอกพ่อกับแม่นะบอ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 ก สรุปก็คือไม่มีใครกินฉันก็ซื้อกินเองเลยค่ะ ไม่ต้องทำกิน
ไม่เป็นไรเนาะ
อื
อื อืม
เออ
เป็นยังไงบ้างเอาไปกรุงเทพหมานไหมรอบนี้ผล
โอ้ค่ะเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อืมผลตอบรับจากฐานแฟนคลับเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าดีค่ะ พี่น้องทางกรุงเทพแล้วก็มาหาครบเกือบทุกคนล่ะแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ลางานบ่ได้เพิ่นฝนตกค่ำแหน่มาบ่ได้จั่งซี้นะ
เพราะว่าวันวันแรกเนาะวันที่เล่นอยู่ลำเพลินมันฝนตก
ใช่ วันนั้นก็ฝนตกเด็กวันที่เราได้อยู่รัชดา
อ้าวเหรอยูโฟกตกกี่โมง
ไม่รู้อะประมาณทุ่มหรือเปล่า
อืม
เห็น
น่าจะส่งเข้า check sound แหละ
ใช่เลยเพราะว่าในนั้นมันมืดเนาะมันแบบบ่ได้ยินเสียงหยังเลยได้ยินแต่เสียงดนตรี
เฮ้ยเสียงใคร นี่ไงไอ้มาร์คมาแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั
พี่มัด
บ สวัสดีครับ นี่นะครับบอสมาร์คของเรา
เอามาเสนอ
พี่มาร์คกำลังมา survey พื้นที่ครับ ว่าจะเรียกคุยประชุมกับหมอลำที่ห้องนี้ได้หรือเปล่า สะอาดไหมครับเนี่ยห้องนี้ห้องแอดมินแอดใจ
เอ่อ
บ่ต้องมาหกเพราะว่าอย่างคนกับอุปกรณ์การแสดงมันอยู่
อยู่นี่นะครับทุกคน
คนเฮามาเก็บไว้นี่
ร้อนตัวอีหลี
Everything Jingle Bell อยู่ห้องนี้นะครับ น้องแก้ว
น้องนี่กินใส่ใส่ลูก
อันไหนครับ กิใส่ไหนครับ
ไม่หยังบุเฮอ
ใส่
เอาแก้ว
เกี่ยว
แก้ว แก้ว
นี่นี่นี่ดูนี่นะ
ว้าว มีแก้วเยติมาเป็นของตัวเองด้วยนะครับโอ
สร้าง้เอ็ดมินเจ๋ง
แต่ภาษาเกี่ยวเยติไม่กับตัว
เอา พยายามมันหวดแขนอ่ะ เอาดีดีเด้อ
ว้าว โอ้โห
ไม่ได้หลายเลยมัน
มหัศจรรย์มากเลยครับ
มันสิบ่เป็นน้ำอุ่นเด้พี่ พี่เอ้ยพอแล้ว
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แอดมินโด่งนะครับ เสิร์ฟน้ำน้องแก้วของเรา
รักซิมก่อนมันโอเคว่ะขอบคุณพี่หนุ่ม
ขอบคุณมากเลยครับ
นะแม่เอ๋ยแม่ให้ฟังดู
ถ้าแม่เอ้ยแม่
อย่า
เสื้อว่าเอ้ยถ้าทำมือนี้นะสอนรำนี่ผู้นี้จำบ่คันใดเลยว่ามาเรื่อง
สังคะ อ่า สังฆราชบ่เถียงมันบ่ บ่เถียงมัน
ก่อนรับอหย่าง
ได้กรลำเรื่องอะไรนะครับ
สังฆานั่นก็บ่
อ่า
อันบาปบ่แพ้บุญ
เถียง
บาปบ่แพ้บุญบุญคุณพ่อแม่
บุญคุณพ่อแม่
โอ้โห ได้เมื่อวานใช่ไหมครับ
อืม
แต่พ่อวีบอกว่าอย่างนี้นะถ้าลำเรื่องแก้วหน้าม้า
บอกว่าอะไรครับ
น้องแก้วนัฐการจะได้เป็นแก้วหน้าม้าค่ะ
อุ้ยเพราะว่าชื่อแก้วเหมือนกัน
หนาคือพอมันวะตอนนี้เรื่องสิบ่คือเราได้เป็นได้
ไม่ใช่ อุ้ ย
ตะกี้น้องเป็นแก้วมันนี่เดน
ไอ้มันคือห่อน
เอาก็ดี
เออเอาเอาเอาน้ำผสมให้น้องเนี่ย
สร้างมันเถอะ
บอหนูต้องจีบอหนูสิหัวผมเลยบ่ได้เลยลูก
โอ้ยเฮ็ดคือหลายเนาะแอดมินอิหยังก็ได้เนาะ
เห็นไหมเขาเริ่มด่าเป็นแล้วนะ
มันเริ่ม มันเริ่มปากเป็นใช่
นั่นแหละครับ สภาพแวดล้อมนะครับ
ไอายเริ่มบ่ปากดิ
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไอายเริ่มบ่ปากมันปากเป็นแล้ว
ไปไปไปอยู่กับแดนเซอร์เยอะครับแดนเซอร์พาพูดแรงๆ นี่นะครับสภาพแวดล้อม
อยากสัมผัสแอดมินเด้ปะเฮา
จับกล้องหันนั่นสิ
แม่น
ไม่ครับ เราจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นนะครับ
เออ
ใช่ไหมน้องแก้ว เราเป็นคนดีเนาะ
แล้วถ่ายคอนเทนต์เดี๋ยวก็รอถ่ายคอนเทนต์
นี่นะครับใช่ตอนนี้เราก็รอ
น้องแก้วมาก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวรอไปพบกับมีใครมาที่บ้านพักแล้วนะครับ มีพี่เต้ยมี
ตอนนี้ ทุกคนแล้วนะ มีพี่ฟุกรัฐพลครับ
ฟ
มีพี่ฟุกเนาะพี่ฟุกมาถึงเมื่อคืน
ุก
พี่พี่ฟุกรัฐพลอ่า
เออ
อุ้ยหลายคนยังได้บ่ทันมา
แล้วก็น้องแก้วนัฐการที่มาหืลักๆ
อ ม
แล้วก็มีแม่น้อยวนิดา
เออ
พี่เตย
อืม
นางเอกแพรวดาว
พิศี นางเอกแพรวดาว พี่นกอนภัสก็อยู่นี่อยู่แล้ว
อืม อ
เพราะพี่นกซ้อมเต้น
ืม อืม
อืมน มาก
หลายคนอยู่เดะเนาะมากพระเอกนุกพระเอกนุกก็มาแล้ว
หลายคน เออพระเอาพี่นุกเกอร์กลับมามาแล้ว
ว้าว
มาแล้ว
เนาะ มีปีพระเอกนุกเกอร์
แต่ว่าน่าจะพักอยู่ข้างนอกหรือเปล่าไม่เห็นในบ้าน
นางเอกอังนะสิมาแล้วล่ะ
มาเมื่อใด
พี่อังกอร์
เดี๋ยวโทรถามก่อน
เออไอไอดิวไอดิวกับวาสิมามือนี้ครับพี่น้อง พี่ดิว
พี่ดิวอ๋อพี่ดิวได้ข่าวว่าจะมาวันนี้
อืมพี่ดิวมาวันนี้เพราะพี่ดิวกลับจากกรุงเทพเมื่อคืน
อื
อืมเพื่อนไปซื้อต้นไม้อยู่จตุจักรแกมาแต่จตุจักรเข่าอั่นมุกดาหาร
ม
เดี๋ยวนะ โทรถามข่าวก่อน พี่สาวอังกอร์นะคะ
ครับทุกคนตอนนี้นะครับนางเอกแก้วณัฐกานต์กำลังโทรหานางเอกอังกอร์
อังอังอัง
อัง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 
อังอังอังบูลลี่มากครับ
ฮัลโหลค่ะ พี่อังอยู่ไหน
นี่นะครับ
พี่ เปิดกล้องได้ไหมอ่ะ พอดีตอนนี้ถ่ายรายการอยู่
ไม่
อาชีพเล่นทับทับคลิปเล่นถ่ายคลิปเล่นบ่เกิดเปิดกล้องแน่ว่าสิมามือใดอหย่างสินะ
นี่นะครับ
บ่ไหวหลาย
ยังก่อ
สภาพบ่ไหวหลาย
นี่นะครับ
ใส่ใส่
ใส่เปิดเด้อถ่ายอยู
โอ้
่
ยนะครับ
เปิดกล้องด่วนแม่
เอาบางทีเขายังไม่พร้อมนะครับ ต้องให้เตรียมตัวก่อน
เออด่าเขาแล้วอีกเออถึงแอดมินด่าตลอดเลยเจ็บปวด
ทุกคนเราจะมาแฉพี่อังกอร์ให้ฟัง
แชร์อะไรอ่ะ
แฉวันที่ไปกรุงเทพเนาะ
ทำไมต้องแชร์กันมันไม่ดี
เมื่อยูโฟกพี่น้องเอ้ย ออกมาเลยโอ๊ย
ป๊อดมาพร้อม
โอ้ไม่พอฟิลเตอร์แบบปังมากครับ โอ้โห ฟิลเตอร์แบบ
เจ้าคือบ่เฮ็ดคือเจ้าอั่นแต่งตัวไปตัดอ้อยมือยูโฟก
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ว่าให้คักเนาะ
เหมือนเหมือนยูโฟกบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งว่ามันคนมาจะรับรับจ้างตัดอ้อย
นี่นะ
โอ้ยเนาะนางเอกอังกอร์มาเบอร์ใดค่ะ
โอ้โหก็งามป่านนี้แล้วนะครับ มาเมื่อไหนครับ
เดี๋ยวจะไปนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเข้าบ้านพัก
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบหก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับพี่น้อง
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
อาจจะยังนะ
เอา
เอา
เอาอีหยังคือมีอาจจะยัง
หายอีกแล้ว
แหมเวียนทางแหม
โอ้โอ้เออเออเคลียร์เคลียร์หามันแล้วจังมากอะไร
อืม
นี่นะครับทุกคน
เอาน้องแก้วแล้วพี่พัดนัดอะไรเนี่ยวันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
น่าจะเรื่องไอ้นี่ครับพี่อังแต่หนูก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ว่าก็คืองานเขามันมีวันที่มืออื่น
นั่นหยัง
งานร้องอยู่ที่ศาลากลางไอ้ไม่ใช่เรือนจำ
เอาเขาว่า เอาคุยคุยกันแล้วเมื่อคืนนี่ ว่าผู้ใดไปแน่คือคุยกันแล้ว
คุยว่า
นัดสุดนัดหยังเด้อเด้อล่ะ
หนักเอาแสดงว่า แสดงว่าหนาสีหนาสีคอเรื่องเพลง
เคาะเพลงเหรอเด้อล่ะ
นั่น
เคาะแล้วนั่นแอดมินอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเออ
แอดมินทำอะไรอยู่
เขามาคุย
ประเด็นฟังพี่เด้อ
คุยกันอะไรก็ไม่รู้
แอดมินสองคนเมื่อคืนมันมีเขาประชุม แต่พอไปจอบปั๊บ
เฮ้ยความลับถูกเปิดเผยทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดเสียง
มันโบยมาให้พี่ความผิดทั้งเบิดเลย คิดเบิ่งเอาแก้ว
ห้ามพูดนะครับ
แก้วมันมีใช่ไหมมันมีใคร
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรนะคะพี่อัง
มื้ออื่นแหมผู้ใดไปแหน่บ่มีพี่แม่นบ่
อันมีซุ่มพี่โจอี้เนาะพี่ซุ่มพี่โจอี้ซุ่มพี่มิ่นประมาณนี้ผู้หญิงหนูบ่แน่ใจว่าผู้ใดแน่
ดาว
อืม
แม่นบ่
ก็น่าจะ
ดาว
แต่ว่าอันคนที่ว่าไปงานกรุงเทพฯหั้นบ่ได้ไปจักคน นี่
โอเคอันแสดงว่าแสดงว่าพรุ่งนี้ มื้ออื่นก็ยังบ่ทันได้ซ้อมรำแม่นบ่
แจกก่อนไป
แจกแล้ว
แจกแล้ว เขามาเอาก่อนเด้อแม่เอ้ยแม่
ปีนี้คงจะได้รำสารคามเหมือนเดิมเพราะว่ารำคู่กับพระเอกนุกเกอร์
เอาคือบ่ล่ำขอนแก่นโอ้กาฬสินธุ์สนอกว่าผิด
อุ้ยถูกเปิดเผยแล้วครับ ถูกเปิดเผยแล้ว
บ่แมนมันก็
ถูกเปิดเผยแล้ว
มันก็เลยงงหั่นนะ
เอาติสิบ่ได้รำขอนแก่นนี่เลยซั่น
บ่ เอาแล้วรู้ก็สิไปล่ำสารคามมาเดียว
เอาก็มันเป็นกลอนคู่ไง
ก่อนคู่ต้องทำนองสารคามเหรอ
ก็ได้ทั้งสองแต่ว่าเราถนัด
เอาอย่าเด้อ
แต่
อย่าบอกเด้อว่าไอ้มากเล่นนั่นคู่พี่
คน พี่มาบอกว่าพี่มาเป็นตัวร้ายได้เหรอพี่นี่น่ะ
อยู่ต้องรอดูนะครับทุกคนว่าจะร้ายจริงไหม
อุบอิบอย่าฝ่าเว้าอย่าฝ่าเว้าอย่าฝ่าเว้าแม่อัดคลิปอยู่
อย่าพึ่งพูดนะครับ ออกสื่ออยู่ครับ
เอาเดี๋ยวเอาเอาอุบอิบอุบอิบอุบอิบ
โอ้โอ้โอ้อุบอิบอุบอิบไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อุบอิบเอาซ้ำนี้
หรือว่าจะเป็นพระเอกหรือเปล่าครับระดับพี่มาร์คจะ
เอาซ้ำนี้
เอ้ยอ่างไอ้อ่าง
มาเป็นตัวร้ายยังไง
ปลายฟ้าฟังจากรอบเนี่ยออก YouTube ช่องหลักเขา
เออ
ออกมาเถอะ
ดิ เอาไป
เสียงแหบแหม
ปลายฟ้าเนี่ย
อันผู้ห้องนอนเผื่อจะตื่นไม่ป่ายฝ่าป่ายฝ่าอยู่
เอาเอามันหอดโกกบักพร้าวเด้อเอามันหอดโกกปลาย
เอ้ย มันลองบ่ฮอด
นี่นะครับปลายฟ้าพี่อัง
บักพร้าวเด้อ
มันลองบ่ฮอดดอก
กอร์
กลับมาบ้านไห้บ่อย่างคักคิดฮอดพ่อใหญ่
อะ โอ้ อดเอา
อืม ส่งกำลังใจให้นะครับ
เออเดี๋ยวจั่งสิไปลองให้ฟัง
อืม
อ่าผู้ใดอยากฟังกดหนึ่งมานะคะ ใครอยากฟังเม้นต์มาเลยว่าอยากฟังพี่อังกอร์ร้องปลายฟ้า
รอเลยวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะอัดคลิปนะ
ใช่ครับ
แหม
อืม
นางเอกมาห้องจับจูเลย
ยี่สิบเจ็ด อืม
มื้ออื่นพี่ก็จะไปฮอดวังช่วงประมาณแลงนี่ล่ะน้องแก้ว
อาจจะยัง
หมูกระทะไหมคะ
อาจจะยัง
หมูกระทะไหมคะ
แอดมินแม็กแบบชอบชอบแบบชอบฟิวเวอร์อาจจะยังมาเถอะ
เฮ้ยแต่ปลาปลามาอย่าง
ป๊าป๊ายังไม่มาน่าจะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนพี่อังพี่โซดบอกว่าพี่โซดรถห่าง
พ่อสิลาพ่อเอง บอกให้พี่ลดความอ้วนอยู่สิมาหมูกระทะหยัง
แอดมินแบบว่ารถน้ำมูโซดน้ำมูกิน
เออ กินนั่นกินนี่เนาะเดี๋ยวก็อ้วนตุ้ยเนาะ
แต่พี่มาอยู่นี่กางเกงที่พี่เคยใส่ไม่ได้พี่ใส่ได้ทุกตัวนะ
เนาะ
ว่ามันยืดออกติพี่
โอเคน้องแก้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เครื่องช็อตไฟฟ้า
โอเคขอบคุณค่ะแม่ เจอกันค่ะแม่
ขอบคุณมากครั
บ๊ายบายสวัสดีค่
บ๊ายบา
บ โอเค
ะ
ยเจอกันค่ะ
โอเคครับ
เนี่ย
บ๊ายบาย
ไอ้นัดไปเฮ็ดหยังเออ
อืม
โอเคค่ะ
ครับ
เองได้
อยากให้น้องแก้วกับแอดมินโลกาวปิดคลิปนี้ให้หน่อยครับ
มันครบแปดนาทีเลยเนี่ย
ครบแล้วติ
ครบแล้ว
เว้ย เบิดเดียว
ฟอยกันสองวีหนึ่ง
เอา
ก็พอกัน
ปิดให้แอดแหน่ครับ
โอเคโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
อ้าว บิดแบบช็อตมา
เอาไม่คือเฮาซ้อมกัน
เอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะซ้อมซ้อมซ้อม
แน่ เอานั่ง
เอาเลย
อ่ะซ้อมปิดก่อนกันอ่ะอ่ะอ่ะซ้อมปิดซ้อมปิดก่อนครับโอเคมา
ใกล้ๆกันนะ
ว่าจังไหนคะพี่
แล้วนั่งตัวกันเด้อ
เอาเอาเอาทางการบ่ครับ
แล้วนั่งตัวแล้วกัน
อ่ะอ่ะ
หนึ่ง
แล้วก็เอาขอบคุณกันแล้วเนอะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อนตัว
อื ม
เอาไหมเอาไว้เอาไว้
เอาไม่ได้กับสิสวัสดีดิเด้
เอาไว้หนึ่งสองสามสวัสดี
โอเค
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องอุ๋มจ้า
น้องอิมจ้า
เมื่อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เย
ะ
้